มีผู้ส่งปัญหามานะฮะ เป็นกระดาษ เขียนว่าการวางอุเบกขาบางอย่าง เมื่อทำแล้วทำไมเกิดทุกข์ การวางอุเบกขา ที่ถูกต้อง คือการที่เราคิดว่าเราทำความดีในเรื่องนั้นๆอย่างดีที่สุดแล้วแต่ไม่สำเร็จเราจึงวางอุเบกขาอย่างนั้นถูกต้องหรือไม่ แต่ทำไมจึงเกิดทุกข์
มันตอบอยู่ในตัวแหละถ้าเกิดทุกข์ไม่มีอุเบกขาแล้ว อุเบกขามันเฉยได้เพราะรู้จริง ไม่ใช่อุเบกขาเพราะมันทำไม่ได้ ก็เฉยนี่มันไม่รู้จริงมันทำไม่ได้ อุเบกขาเนี่ยมันหลังจากทุกๆอย่างมันถูกต้องแล้ว แล้วก็อุเบกขาเพื่อรอเวลานั่นเอง